กินผ้าส้มป่าดอกกระเจียวยายจีนโป่งใบแล้วเด้พี่น้องพุ่น โป่งใบแล้ว ดอกก็ยังมีคือเก่าอยู่พอได้กินอยู่ผู้ใดต้องการก็สั่งได้เด้อพี่น้อง ยายจีนผ้าส้มป่ากระเจียวไร่หน้าสวนผสม มื้อนี้ยายจีนก็ออกมาเก็บ ดอกกระเจียวแล้วก็สิโลกหญ้าพี่น้องหม้องใดหกก็โลกหมด หม้องหกก็หก นะ ไร่หน้าสวนผสมยายจีน ปลูกไว้นำร่องอันละสองสามร่องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ที่ดินเครื่องไร่นี่ล่ะ ที่ดินเครื่องไร่เป็นป่าขามส้ม ป่ามังกรปลูกคลองกลาง ป่ามะขามส้มยักษ์ เก็บแล้วแล้วบ่ได้พอตาดอกแต่ว่าก็พอได้กินผู้ใดต้องการผู้ใดอยากก็สั่งบ้านยายจีนตาพองได้เด้อ ดอกกระเจียว วังหันดอกย่วงมันบ่ทันได้โป่งใบมันออกดอก บัดนี้มันสิออกตามลำต้น ตามลำต้นพุ่นน่ะออกเบิดสู่ต้นนี่มันก็จั่งค่อยสิเซาออกพี่น้องพุ่น หนาลื่นตื้นนี่พี่เฮาก็สิเริ่มออกมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ แต่ดอกสวยๆ สิออกตามลำต้นแหมพี่น้อง บางหันดอกย่วงมันก็เก็บว่าซั่นเก็บเทิง เช้าเทิงสวยสองรอบ อันนี้มันหอแต่ออกเก็บมื้อละรอบ สวยบ่พี่น้อง มาส้มสวนป่ากระเจียวยายจีนเด้อผู้ใดจักส้มก็เด้อ ผู้ใดอยากปลูกก็ ปีหน้าจั่งปลูกปีหน้าสิขุดหัวอยู่